สวัสดีค่ะทุกคนนี่ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเพียนะคะ วันนี้จะมาขึ้นกระเช้านี่กระเช้าด้านหลังเปิ้ลเห็นไหม <laughs> แต่ตอนนี้ทุกคนคิวยาวมากเวอร์จ้า คือวันนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นขึ้นฟรีนะ
เป็นการฉลองให้กับนักกีฬาฮ่องกงในกีฬาโอลิมปิกนั่นเองนะคะ คือปกติค่าขึ้นกระเช้าเนี่ยก็ถูกอยู่แล้วนะทุกคน สำหรับผู้ใหญ่ก็คือ ยี่สิบ เหรียญ ส่วนเด็กก็ สิบ เหรียญนะคะ แต่ว่าวันนี้ฟรี เพราะฉะนั้นนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยจริงๆ
เขาบอกว่าประมาณ เจ็ดสิบห้า นาทีนะคะ ในการรอที่จะได้ขึ้นกระเช้านะทุกคน
และเจ้ากระเช้าหรือว่าชิงช้าสวรรค์นี่นะคะ สูงถึง หกสิบ เมตรเลยนะคะทุกคน ก็คือสามารถมองเห็นวิวทั้ง เอ่อ ฝั่งเกาะฮ่องกง แล้วก็ฝั่งซิมจาจุ่ยเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วทุกคน ไปแล้ว
ตอนนี้นะคะเขาเปิดให้ขึ้นฟรีถึงวันที่ แปด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครว่างรีบรีบมาเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะรอนานนิดนึงนะ อย่างที่เปิ้ลมารอเนี่ยก็ใช้เวลาเกือบ สอง ชั่วโมงอะ
ตอนนี้เรากำลังลงแล้วนะคะทุกคน เราวนทั้งหมดสามรอบด้วยกันนะคะ รอบแรกมันจะช้าๆนะคะ แล้วก็รอบที่สองที่สามมันก็จะเร็วขึ้นนะทุกคน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย